อมยิ้มแปลกฮาโลวีน อันแรกสีสวยแต่น่ากลัวไปหน่อย หวานเลยหวานอย่างเดียว อมยิ้มรูปนิ้ว อืม รสส้ม ทำเล็บเจลปะเนี่ย อมยิ้มหัวกะโหลก อืม ตรงนี้มันมีความแบบเปรี้ยวๆซ่าๆอร่อยอ่ะ อืม สมองก็เลย <laughs> อมยิ้มลูกตาเรืองแสง ตรงเนี้ยอมยิ้มปกติแต่ตรงเนี้ยเรืองแสงได้ ทักทายอมยิ้มรูปมือ ตัวนี้เป็นลูกกลมๆอะไรอ่ะ อืม สตรอเบอรี่หวานๆ อืม KunTi ไข่เยิ้มรสใหม่ทุกคน สีแดงรสสตรอเบอรี่อู้เด้งมากน่าอีสุดๆ ตัวนี้มีอย.และฮาลาลและแยมเยิ้มๆเนี่ยเป็นแยมรสสตรอเบอรี่เปรี้ยวอมหวานครับ เนื้อหนึบเด้งแบบนี้เป็นคาราจีแนนนะครับ ไม่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์เจก็ทานได้ เยิ้มๆลงไปราดลงไปในลูกอม อืมเนื้อเด้งไม่เหนียวแล้วก็ไม่เละเกินไป อืม อร่อยมาก ไหนใครว่าไหนน่ากินหรือไม่น่ากินที่สุดคอมเมนต์บอกหน่อยครับ